กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีโบหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง หนี้รักนายหัว ตอนที่สอง บุษยา ช่วงค่ำของฟาร์มหอยนางรม อากาศของภาคใต้มักร้อนชื้น จนตัวเหนียวเหนอะ ร่างเล็กเดินลัดเลาะกระทั่งถึงบ้านพักคนงาน ถัดไปข้างในสวนยาง เป็นบ้านพักที่สร้างขึ้นอย่างง่ายเป็นหลัง กระจัดกระจายอยู่ทั่วภายในสวน ขณะออกมายังแว่วเสียงแม่และแม่นา หรือเมียอีกคนของพ่อ โต้เถียงกันเพียงเรื่อง ใครจะได้ไปออกงานในเมืองวันพรุ่งนี้ ใจเด็กสาวแสนเบื่อหน่าย รู้สึกราวเป็นคนนอกตลอดเวลา ไม่เป็นที่ต้องการของบ้าน ชื่อบัว แท้จริงแล้ว มาจากชื่อบัวผุด ที่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัด ทว่าบัวผุด เป็นเพียงพืชกาบฝาก ที่อยู่บนรากของต้นเถา และมีกลิ่นเหม็น เท้าเล็ก เตะก้อนหินก้อนเล็ก ขณะเดินเฝ้าครุ่นคิดไปด้วย แม่บอกว่า ยามเธอเกิด เป็นวันที่แม่รู้เรื่องของน้าแขไขพอดี ทำให้แม่ต้องการแก้แค้นพ่อ จึงตั้งชื่อของเธอว่าบัวผุด แต่โชคยังเข้าข้าง ที่ยายบอกพ่อให้ไปเปลี่ยนชื่อเธอ ที่อำเภอ จนกลายมาเป็นบุษยา ที่แปลว่าดอกบัวเหมือนกัน มือเล็ก เคาะประตูเก่าบ้านหลังเล็กของพี่แทน บ้านหลังนี้แยกมาจากบ้านของป้าพรพิษ ข้างในมีเพียงห้องเดียว และห้องน้ำอยู่ถัดออกไปด้านนอก ทำไมต้องล็อกประตูด้วยคะพี่แทน เสียงเล็ก เอ่ยต่อว่าทันทีเมื่อร่างสีเข้มเปิดประตู เขาก้มลงมองสาวร่างเล็กกว่า สวมชุดนอนแบบกางเกงขายาว เสื้อเชิ้ตสีชมพู ใส่ขายาวมา ก็เปื้อนหมด กลับไปเปลี่ยนชุดก่อนนอนด้วยนะ เธอเบ้ปากล้อเลียนเขา แล้วนั่งลงที่โต๊ะ วางสมุดปากกาที่เตรียมมา ไหนดูสิ ทำไมลายมือถึงไม่พัฒนาเลยบัว บุษยาไม่ใส่ใจ ตาหวานคมจดจ้องร่างสีเข้มอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว มีกลิ่นหอมของสบู่และกลิ่นบางอย่าง ที่ทำให้ใจสาวน้อยเต้นรัว พี่แทน เพื่อนหนูเล่าให้ฟัง ว่าเห็นพี่แทนไปกับปิน เด็กห้องสอง เธอจ้องใบหน้าสีคล้ำแดงเข้มขึ้นต่อหน้า เขายังก้มหน้าดูสมุดไม่ตอบไร เพื่อนบอกว่า ซ้อนมอไซค์กันไป ยังป่าสวนยางหลังบ้านของเพื่อนบัวเอง บุษยาจ้องจับผิด ขณะที่เล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงราบเรียบ มือสีคล้ำเปิดหนังสือสั่นเล็กน้อย หน้าแดงก่ำกว่าเดิม แล้วเพื่อนก็ตามไปแอบดู เห็น พอพอ นี่ไปเรียนหนังสือ หรือไม่ มัวคุยนินทาอะไรกัน พสุธาผุดลุกขึ้น หยิบถ้วยขนมหวานที่แม่พรพิษเตรียมไว้ให้บุษยา โดยเฉพาะ บัวลอยไข่หวานอุ่นร้อน ตัวเม็ดทำจากฟักทองและเผือก เขาวางถ้วยลงตรงหน้าสาวน้อย หวังว่าของกินคงหยุดคำถาม ที่กำลังหลั่งไหลออกมา เขารู้นิสัยของบุษยาดี ถ้าเธออยากรู้สิ่งใด เธอมักวนเวียนถามไม่หยุด จนกว่าจะได้คำตอบที่ต้องการ หน้าเล็กยิ้มกว้าง หยิบช้อนขึ้นตักบัวลอยใส่ปาก รสชาติไม่หวานมาก ติดเค็มนิดหน่อย น้ำกะทิเข้มข้น เธอสามารถกินเจ้าสิงได้ตลอดชีวิตโดยที่ไม่ต้องกินข้าว เด็กหนุ่มวัยยี่สิบสอง นั่งลงบนเก้าอี้ใกล้เธอ เลื่อนสมุดคัดลายมือของบุษยาขึ้นดูอีกครั้ง ดูสิ ตัวโยเยขนาดนี้ ก็บัวคิดว่า ทำไมบัวต้องมัวเขียนลายมือให้สวยด้วย ในเมื่อบัว มีพี่แทนที่เขียนสวยอยู่แล้ว เขาเอี้ยวหน้า มองพลางส่ายหน้า ใบหน้าเล็กอมยิ้ม ทั้งทางที่มีบัวลอยเต็มปาก เธอละมือจากถ้วย ชี้นิ้วไปยังตัวอักษรทอผู้เฒ่า เนี่ย เขียนยากสุด ทำไมต้องคิดอะไรให้ยุ่งยากด้วย งั้น ก็คัดจากสองหน้า อ๋อ แล้วนี่วิชาคณิต ตอนนี้บุษยาเริ่มหน้าจอย ใช้มือเกลี่ยขนมไปมาในถ้วย พี่ว่าเรื่องคัดลายมือ ให้บัวเอากลับไปคัดที่ห้อง ส่วนค่ำนี้ เรามาติวคณิตศาสตร์ก่อนดีกว่า เขาเลื่อนหนังสือมาใกล้ แล้ววางสมการที่บุษยาทำผิด จากนั้นจึงหยิบกระดาษเปล่าออกมาเขียน บุษยามองลายมืองดงามของพสุธาอย่างหลงไหล แม้ว่าเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น แต่ความหนักแน่นของน้ำหมึก และการตวัดหางกลับชัดเจน มั่นคง สมกับเป็นตัวเขา ขณะที่กำลังมองมือของพสุธากลับคิดได้ว่า เธอลืมคำถามก่อนหน้านี้ จึงเอี้ยวหน้าขึ้นจ้องเด็กหนุ่มอีกครั้ง มองจมูกโด่งเป็นสัน และริมฝีปากที่หนาผิดไปจากคนไทย เผลอเอื้อมมือออกไปแตะ ริมฝีปากล่างของพสุธา บัว ทำอะไร เขาผละออกทันที หันตัวกลับมาสบตาหวานคมรี ที่กำลังเยิ้ม เล็กน้อยจากอาการง่วงงุน ผมดกหนา ปกหน้าผากกลมเกลี้ยง จมูกโด่งเรียวเป็นสัน และปากกว้างเต็มอิ่ม เด็กหนุ่มเผลอไพล มองนานเกินไปจนหัวใจเต้นกระหน่ำ รีบลุกขึ้นแซงหยิบน้ำ ทีหลังอย่าแตะตัวพี่อีก บัวโตแล้วไม่ใช่เด็ก บุษยามองตามพี่แทน แล้วจึงซบหน้าลงบนโต๊ะ พลางนึกไปถึงเรื่องวันนี้ ที่เพื่อนเล่าให้ฟัง แต่กับปิน พี่จูบเธอ และพี่ยังเอามือล้วงเข้าไปในกระโปรงอีกด้วย มือสีเข้ม กระแทกแก้วน้ำเสียงดังด้วยความตกใจ เขานึกไม่ถึงเลยว่า ตำบลนี้ช่างเล็กแคบขนาดนี้ เด็กสาวที่ชื่อปิน เมื่อเย็นนี้ เธอเป็นลูกสาวของชาวประมงในหมู่บ้านถัดไป ผิดไปจากเด็กสาวที่นั่งอยู่กลางห้องที่สูงส่งเกินเอื้อม ถ้าจะแก่แดดขนาดนี้ ก็ไม่ต้องมาที่ห้องพี่อีกเลย ตาหวานคม น้ำตาคลอเบ้า มองพี่แทนเปิดประตูห้องคาไว้ รอเธอเดินออกไปด้วยสีหน้าเอาเรื่อง สาวน้อย วางช้อนลงอย่างแรง กระแทกลำตัวขึ้นจากเก้าอี้ งั้นบัว จะไม่มาให้พี่เห็นหน้าอีก บัว เสียงเข้ม ตะโกนดังตามหลัง ทันเห็นน้ำตารืนขึ้นจากในตาคม พลันใจอ่อนยวบ ใครใช้ให้เขาหลงรักลูกสาวของนายหัว จนสุดใจขนาดนี้ บ้าจริง มือหยาบกระด้างสีเข้ม ทุบลงขอบประตู ขณะยืนมองร่างเล็กเดินแกมวิ่งไปจนสุดสายตา แล้วจึงค่อยปิดประตูห้องลงกลอน มองกองหนังสือที่ยังกางอยู่บนโต๊ะ จึงเก็บรวบรวมไว้ พรุ่งนี้เช้า ค่อยไปดักที่ชานบันไดหลังบ้านเพื่อส่งหนังสือคืน พี่แทนบ้า บุษยากดหน้าคมหวาน จมไปในหมอนใบใหญ่ มือน้อยทุบเตียง ทั้งสองข้างด้วยความช้ำใจ จากแรงหึงหวง เมื่อได้ยินข่าวลือ เธอนอนพลิกร่างกลับไปมาอีกครั้ง เอี้ยวหน้ามองโคมไฟของขวัญวันเกิด ที่พี่แทนซื้อมาให้เมื่อปีที่แล้ว โคมไฟเซรามิกรูปคนแคระ และสโนไวท์ ที่เจาะรูเป็นพรุน แล้วมีหลอดไฟดวงเล็กสีนวลอยู่ข้างใน เวลาแสงลอดออกมาจากโคม ปรากฏแสงเป็นวงวง ส่องประกายตามผนังเพดาน เธอจำได้ว่าวันนั้น เธอถูกใจมาก จนกระโดดกอดเขาแน่น ตั้งแต่เด็กจนโต พบเห็นแต่หน้าพี่แทนมากกว่าใบหน้าของพ่อตัวเองเสียอีก เธอเดินตามติดตั้งแต่เริ่มจำความได้ ช่วงก่อนสิบขวบ เธอยังวิ่งทะโมนอยู่รอบตัวเขา ขณะดึงเชือกหอยขึ้นจากกระชัง ใจเด็กสาวไม่แน่ใจ ว่าความรู้สึก เชิงชู้สาวมันเริ่มขึ้นขึ้นเมื่อไร เธอรู้แค่ว่าทุกครั้งยามเธอทุกข์ เธอจะมีพี่แทนอยู่ข้างๆเสมอ ตั้งแต่ต้นปีมานี้ เธอเริ่มรู้สึกได้ว่า พี่แทนเองก็เปลี่ยนไปมาก เขาระวังตัวมากขึ้นเมื่ออยู่กับเธอ ไม่แตะเนื้อต้องตัว ไม่ค่อยพาเธอซ้อนจักรยานอีกแล้ว แล้ววันนี้ เธอได้ยินว่าเขา ไปติดใจหญิงสาวคนอื่นหลายคน แต่คนชื่อปิน เป็นคนแรก ที่เธอได้ยินว่าเขา ถึงขนาดจูบและลูบคลำ ใบหน้าหล่อเถื่อนอย่างลูกครึ่ง ผิวสีลอยเข้ามาอยู่ตรงหน้าเธอ สาวน้อยวัยสิบเจ็ดปีอย่างบุษยา ต้องการเอื้อมมือไปคว้ามากอดไว้เหลือเกิน แต่ทำไม่ได้ ต้องการบอกพี่แทนเหลือเกิน ว่าเธอรักพี่แทนมากขนาดไหน พี่แทน เรื่อง หนี้รักนายหัว ตอนที่สาม บุหลัน หน้าหวานคม แหงนดวงหน้ามองท้องฟ้า ขณะยืนอยู่ชานหน้าบ้าน ฝนตกลงมาตั้งแต่รุ่งเช้า จนกระทั่งตอนนี้ บุษยาเอี้ยวตัวหยิบร่มคันใหญ่ออกกลาง ขณะเดินไปยังรถ พลันชะงักเท้า เมื่อเห็นร่างสีเข้มของเด็กหนุ่ม ร่างสูงวิ่งฝ่าสายฝนตรงมา ในมือถือถุงพลาสติกมาด้วย บุษยารีบก้าวเท้าลงบันไดบ้าน เธอไม่ต้องการเห็นหน้าพสุธาในตอนนี้ ใจยังกรุ่นโกรธปนน้อยใจ บัว เสียงเข้มแหบพร่า ตะโกนเรียกแต่คนร่างเล็กทำเป็นไม่สนใจ ก้าวเท้าเดินต่อให้ถึงรถเร็วที่สุด แต่ยังไม่ทันถึงประตูรถ เด็กหนุ่มร่างสูงพลันมายืนตรงหน้าเธอเสียก่อน ยื่นถุงพลาสติกที่อยู่ในมือออกมาตรงหน้า บัวลืมหนังสือไว้เมื่อคืน ใบหน้าหวานคม เงยขึ้นมองคนร่างสูงกว่าเธอมาก ตัวเปียกโชกด้วยน้ำฝนเม็ดใหญ่ ยืนตากฝนนิ่งรอจนกว่าเธอจะรับถุงหนังสือไปจากมือ พี่แทนจะบ้าเหรอ มันแค่หนังสือ บุษยากระแทกเสียงใส่ ยื่นมือออกไปรับถุงหนังสือมา แล้วผลักร่มให้แทน เข้าไปนั่งในรถที่บุหลันกำลังนั่งคอยอยู่ บุษยาเอี้ยวหน้ากลับไปมองร่างสูง ยังยืนกลางร่มกลางสายฝน ในตาสีฟ้า มองมาที่เธอเช่นเดียวกันจนลับสายตา พี่บัว ชอบหมอนั่นเหรอ พูดให้ดีๆนะบุหลัน อ้าว ก็เรื่องจริงนี่ อย่าคิดว่าบุหลันไม่เห็นนะ เจ้ากำพร้าคนนั้น เป็นแค่คนงานในสวน ทำหน้าที่ดูแลฟาร์ม คอยล้างขัดหอยนางรม เมื่อเก็บขึ้นมาได้ หรือว่าพี่บัวชอบแบบนี้ อยากจะให้เขามาขัดหอย ให้ บุหลัน คนเป็นพี่เบิกตากว้าง ตกตะลึงจากคำพูดของน้องสาวต่างแม่ แม้ว่าเธอกับบุหลันไม่ถูกกัน แต่บุหลันไม่ค่อยสุงสิง หรือพูดกับเธอมากนัก ต่างคนต่างก็หลีกเลี่ยงกันมาตลอด <laughs> พูดแค่นี้ ก็ทำเป็นตะคอกใส่ หยุดพูดเดี๋ยวนี้ บุษยาตวัดเสียงแหลม สะบัดหน้ากลับไปยังทิศตรงข้าม ดวงตาคมรี มองถนนข้างทางเส้นทางที่คุ้นชินตั้งแต่เด็ก ส่วนบุลัน นั่งนิ่ง ขบริมฝีปากครุ่นคิด ปีนี้เธอสิบหกปี แต่เธอเองยังไม่รู้ว่าชะตากรรมในวันข้างหน้าเป็นอย่างไร ผิดไปจากบุษยาพี่สาวคนโต ที่เรียนเก่งกว่า และเป็นลูกเมียแต่ง พ่อคงยอมส่งเสียให้พี่สาวไปเรียนในกรุงเทพ ส่วนเธอคงไม่พ้นวิทยาลัยธรรมดาในตัวเมืองสุราษฎร์ พสุธาวางร่มตรงหน้าห้องครัว หลังจากกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว เขาเดินเข้าไปกอดแม่หอมอีกหนึ่งฟอด พอพอแล้ว แม่ตัวเหม็น นี่เอาหนังสือไปให้คุณบัวแล้วหรอ ครับแม่ พสุธานั่งลงตรงเก้าอี้ทานข้าวในครัว หยิบจานที่วางอยู่ขึ้นเช็ดทีละใบ แบ่งเบาภาระของมารดา ฝนยังตกหนักจนภายนอกขาวโพลน แทน ครับแม่ แม่อยากเตือนลูกอีกครั้งเรื่องคุณบัว มือสีเข้มชะงักนิ่ง อ่อนแรงกระทันหัน วางจานลงก่อนจะทำหลุดมือ นึกภาพหน้าหวานคมเมื่อเช้า มองเศร้าและขอบตาคล้ำ จากการร้องไห้อย่างหนักหน่วง เธอผลักร่มมาให้เพราะทนไม่ได้ ที่จะเห็นตัวเขาเปียกฝน แต่ต่อให้เปียกฝนมากกว่านี้ มันก็คุ้มค่าแล้ว ผมรู้ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรคุณบัว ไม่เคยแตะต้องแม้แต่น้อย และไม่คิดจะทำ สักวันคุณบัวจะได้เจอผู้ชายที่ดี มีเกียรติเหมาะสมกับเธอ ลูกคิดได้แบบนี้ก็ดีแล้ว แทนอยากไปทำงานที่อื่นไหม พรพิษนั่งลง หยิบจานขึ้นมาช่วยเช็ด งานบ้านจุกจิกหลังใหญ่มีค่อนข้างมาก เธอจึงต้องเอาอาหารเช้าขึ้นไปให้คุณนาย ทั้งสองด้านบน นายหัวบัญชาทิ้งพวกเธอไว้ที่บ้านสวนนี้มานาน เขาแทบไม่กลับบ้าน นานๆมาสักครั้ง ได้ข่าวว่ามีผู้หญิงอีกคนในเมือง ซึ่งคุณนายทั้งสองเอง ต่างก็พอใจไม่ได้เรียกร้องให้เขากลับมาอยู่ด้วย ผมตั้งใจว่าจะไปวันที่คุณบัว เดินทางไปเรียนต่อครับแม่ แล้วแทนคิดจะไปทำงานอะไร ตอนนี้แทนจบแค่มัธยมหก เขามองแผ่นหลังมารดาที่เริ่มงองงุ้มจากการทำงานหนักด้วยหัวใจหนักหน่วง เขาควรรีบจากที่นี่ไปให้เร็วที่สุด เพื่อหางานอื่นทำ และเก็บเงินสักก้อน ก่อนกลับมารับมารดาไปอยู่ด้วยกัน ส่วนเรื่องของคุณหนูบ้านหลังใหญ่ เขาจะปล่อยให้เป็นความทรงจำที่งดงามที่สุด ผมคิดว่าจะสมัครงานไปกับเรือเดินสมุทร แต่นั่นต้องสอบหลายอย่าง แม่พอมีเงินเก็บบ้าง แม้ไม่เยอะ แต่คงพอให้ลูกนำติดตัวไปตั้งต้นชีวิตใหม่ พสุธาไม่พูดอะไรอีก ทอดสายตามองออกไปยังสายฝนเย็นฉ่ำนอกห้องครัว ฟาร์มหอยนางรมของนายหัวบัญชร อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่มากนัก อยู่ในย่านแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง แต่นายหัวไม่เคยกลับบ้าน ทิ้งภรรยาและลูกสาวให้ใช้ชีวิตลำพัง คนที่เขาห่วงที่สุด คงหนีไม่พ้นบุษยา ถ้าเธอไปเรียนต่อ เธอคงเจอชายหนุ่มคนอื่นที่ดีกว่าเขา พวกเขาเหล่านั้นเหมาะสมกับเธอ จากนั้น สาวน้อยคงลืมเขาได้ในที่สุด
ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน